สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำของดีนะคะในยุโรปเหนือนะคะที่มีขายเฉพาะในยุโรปเหนือนะคะแต่เราไม่แน่ใจว่าเดนมาร์กเขากินด้วยหรือเปล่านะคะคือขนมปังกรอบตัวนี้นะคะมีประโยชน์มากนะคะมีธาตุเหล็กแล้วก็ไฟเบอร์สูงนะคะเหมาะสำหรับคนที่ลดความอ้วนนะคะถ้าเวลารู้สึกหิวนะคะอยากกินขนมขบเคี้ยวนะคะเอาขนมปังเนี่ยมากินนะคะแค่ชิ้นเดียวเรารู้สึกว่าอิ่มเลยนะคะก็อยู่ท้องด้วยนะคะเขาจะมีสามแบบที่แตกต่างกันนะคะแต่รสชาติเหมือนกันนะคะแบบสีขาวนี่จะเป็นกรอบร่วนนะคะ แล้วแบบสีน้ำตาลนี่ก็จะเป็นกรอบนะคะ อีกแบบหนึ่งกรอบตันๆนะคะแต่กรอบเหมือนกันนะคะเรากินให้ดูนะคะ ถ้าเวลาเพื่อนๆเปิดร้านอาหารต้องซื้อทั้งสามแบบเลยนะคะอันนี้คนทำงานในครัวนะคะต้องรู้จักนะคะต้องเสิร์ฟให้เขาทั้งสามแบบเลยนะคะเราจะเสิร์ฟคู่กันกับขนมปังปกตินะคะแล้วก็เสริมตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ หรือเวลาเรากินโจ๊กนะคะเรามากินแทนปาท่องโก๋นะคะอร่อยมากเลยนะคะรสชาติของเขาเหมือนเรากินขนมปังหวานนะคะแต่อันนี้มาในรูปแบบกรอบนะคะแล้วก็มีกลิ่นอบเชยนะคะไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเอามาขายหรือเปล่านะคะถ้ามีขายนะคะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะคะของดีมีประโยชน์นะคะ กินแทนอาหารเช้านะคะแทนขนมปังขบเคี้ยวได้เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนนะคะของดีอีกอย่างหนึ่งนะคะคือคาเวียร์นะคะคาเวียร์นิยมกินเฉพาะในยุโรปเหนือนะคะแต่เราไม่แน่ใจว่าฟินแลนด์หรือเดนมาร์กกินหรือเปล่านะคะเขาก็มีหลายรสชาตินะคะรสชาติแรกเป็นรสชาติของ ผักชีลาวนะคะเราชอบกินนะคะกับตัวที่สองนะคะเราก็มีหลายแบบนะคะส่วนใหญ่เราจะนิยมกินตัวแรกกับตัวที่สองนะคะเขานิยมกินคู่ไข่ต้มนะคะเข้ากันมากนะคะเพราะคาเวียร์ก็รสชาติเค็มๆนะคะรสชาติออกสามรสนะคะเหมือนน้ำอาจาดนะคะแต่ออกเค็มมากกว่านะคะ เราเอาไข่ปลาไปบดนะคะรวมกันนะคะแต่เราไม่รู้จะอธิบายรสชาติยังไงนะคะแต่มีโฆษณานะคะลองให้เอาคาเวียร์ไปให้ฝรั่งชาติอื่นกินนะคะเขาทำหน้าเบ้นะคะไม่ชอบกันนะคะแต่เราว่าอร่อยนะคะเพื่อนแล้วกินกับผักชีลาวนะคะเข้ากันมากเลยนะคะอันนี้คนทำงานครัวต้องเรียนรู้นะคะว่าขนมปังตัวไหนต้องเสิร์ฟอะไรยังไงนะคะเพื่อนๆเราก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะและอีกอย่างเป็นของดีมีประโยชน์นะคะคาเวียร์ไม่ใช่มีแค่เป็นไข่ปลาเป็นเม็ดๆนะคะไข่ปลาบดแบบนี้ก็มีนะคะ ของดีสวีเดนค่ะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะขอบคุณค่ะ